ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเพจ summit ฮอนด้า สาขาพัฒนาการนะคะ แผนก used car นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางบริษัทนะคะ มีรถนะคะมานำเสนอสวยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ Mobilio นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้นะคะทางโชว์รูมนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดราคานะคะ เหลืออยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันนะคะ ค่ะรอบๆคันนะคะ ทางโชว์รูมได้มีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีนะคะว่ารถนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ประวัตินะคะค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ ค่ะส่วนภายในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้จะเป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็ภายในนะคะค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ เบาะจะเป็นเบาะสามแถวนะคะ เบาะที่เบาะหลังก็สามารถปรับพับได้นะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ภายในนะคะ แล้วก็ปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ปุ่มใช้งานพวกวิทยุนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ผ่านการตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ รถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางโชว์รูมได้มีการจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาพิเศษเหลืออยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่เราให้ไว้ด้านล่าง หรือว่า Call Center หนึ่งสามสามสี่ นะคะ โชว์รูมของเรานะคะจะอยู่ที่ Honda พัฒนาการนะคะ แผนก used car นะคะ ถนนพัฒนาการปากซอย สามสิบ นะคะ ของเราเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็เข้ามาชมรถได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอกขอนำเสนอรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ